เพจดังอัปเดตชีวิตดาราสาวยืมของนักธุรกิจดัง หกสิบสอง ล้านเฉลยแล้วใช่คนนี้ไหมเพจดังนั้นเล่าหมดเปลือกครับดาราสาวเฉาสนันยืมของนักธุรกิจดังรวมสร้อยกระเป๋าแบรนด์เนมกว่า หกสิบสอง ล้านบาทอัปเดตล่าสุดดิ่งดาวรับกระแสข่าวไม่ได้หรือสนันคนเดียวกับอักษรย่อดอเด็กเพจข่าวเมาส์ชื่อดังอย่างอีป้าข้างบ้านนั้นไม่ปล่อยให้ขาเผือกได้พักกันครับออกมาอัปเดตชีวิตของดาราติดแกรมที่มีข่าวว่ายืมของมีค่าจากนักธุรกิจสาวคนหนึ่งเป็นมูลค่ากว่า หกสิบสอง ล้านบาทซึ่งตอนนี้ก็ได้มีข่าวมีการเจรจาฉบับวงในเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนหากไม่รีบนำของต่างๆมาคืนนั้นเตรียมเจอกันแน่ที่โรงพักได้เลยอย่างที่รู้กันดีว่าต้นตอของข่าวแซบเรื่องนี้ครับมาจากพิธีกรชื่อดังอย่างมดดำคชาภาที่หลุดปากพูดในรายการแฉว่าเตรียมฟังข่าวใหญ่ดาราสาวยืมของ หกสิบสอง ล้านบาทไม่ยอมคืนซึ่งผู้เสียหายคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของมดดำและในภายหลังก็มีการเฉลยอย่างไกลๆว่าคือมาดามเมนี่นักธุรกิจสุดร่ำรวยที่เคยนั่งแท่นเป็นผู้จัดมหกรรมคอนเสิร์ตระดับโลกอย่าง Rolling Loud ในประเทศไทยทั้งนี้มดดำก็ได้เล่าสิ่งที่ดาราสาวขอยืมไปล้วนมีมูลค่ามหาศาลไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอล้อมเพชรที่มีมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านรวมถึงกระเป๋าแบรนด์ดังอย่าง Hermès ที่มีราคาหลักสิบล้านและสร้อยคอเพชรงูบุกลี่อีกหลายล้านบาททว่าด้วยความสนิทชิดเชื้อและมิตรภาพที่เคยมีต่อกันซึ่งฝั่งนักธุรกิจจึงยอมเจรจาภายในหนึ่งเดือนหากยังคงเงียบต่อไปและไม่นำมาคืนงานนี้คงต้องต่อสู้กันสุดซอยและไปคุยกับเจ้าหน้าที่กองปราบนำซ้ำนั้นยังมีข่าวแว่วมาว่าท่านเลยกำหนดที่ตกลงกันไว้ฝั่งผู้เสียหายเตรียมเปิดชื่อนามสกุลให้สังคมได้รับรู้และอาจได้ไปนั่งเล่ารายละเอียดในรายการดังเพื่อแถลงความชัดเจนให้โลกรู้แบบไม่มีกักเลยด้วยด้านอีป้าข้างบ้านเองเมื่อเห็นวี่แววว่าอาจไปถึงโรงถึงศาลก็รีบสอบถามทนายคนดังอย่างทนายเจมส์ว่ากรณีนี้เสี่ยงโดนคดีอะไรไหมซึ่งนักกฎหมายท่านนี้ก็ได้ให้ความรู้มาว่าต้องดูที่เจตนาเป็นหลักหากมีข้อเท็จจริงที่ทำให้เข้าใจได้ว่ามีเจตนาไม่อยากคืนและต้องการเบียดบังให้ของมีค่าเหล่านี้กลายมาเป็นของตนเองก็อาจเข้าข่ายข้อหายักยอกทรัพย์ได้นอกจากนี้เพจดังยังได้อัปเดตชีวิตของดาราสาวคนนี้ให้ฟังด้วยว่าตอนนี้สภาพจิตใจนั้นค่อนข้างย่ำแย่รู้สึกดิ่งดาวกับข่าวต่างๆที่ถาโถมเข้ามาจึงเริ่มเก็บตัวเงียบและไม่ออกมาชี้แจงหรือตอบโต้ใดๆรวมถึงมีคนใกล้ตัวที่แนะนำให้แก้ปัญหาหลังบ้านจัดแจงคืนของให้กับผู้เสียหายโดยไม่ออกสื่อดูจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดส่วนคำถามที่หลายคนนั้นสงสัยว่าดาราคนนี้ใช่คนเดียวกับที่ยืมเงินอดีต แปดจุดแปด ล้านไปปล่อยกู้โดยมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ซึ่งอีป้าเองก็ตอบเสียงอ่อยๆว่าทุกคนน่าจะรู้เฉลยคำตอบข้อนี้ดีอยู่แล้วว่ากันว่าหากเจ้าตัวสามารถเคลียร์กับคู่กรณีทั้งสองคดีได้ก็อาจจะจบกันแบบเงียบๆโดยไม่มีใครเดาได้ว่าจะออกมาพูดอะไรต่อหน้าสื่อเพิ่มอีกไหมทั้งนี้หลังจากอีป้าข้างบ้านนั้นบอกเรื่องราวต่างๆชาวเน็ตนั้นครับก็ยังปักใจไปในทิศทางเดียวกันว่าดาราติดหรูคนนี้น่าจะเป็นคนเดียวกับที่มีอักษรย่อพร้อมคำใบ้แปดแปดหลุดออกมาซึ่งหลายคนนั้นได้ตั้งคำถามว่าสามีของดาราคนนี้มีฐานะที่ร่ำรวยมากทำไมไม่ช่วยภรรยาใช้หนี้ไหนจะเรื่องข้าวของต่างๆที่ออกมายืมมาดามคนดังหากไม่ได้นำไปขายก็ควรรีบนำมาคืนได้ทันทีทำไมต้องรอให้ถึงกำหนดหนึ่งเดือนด้วยงานนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับว่าฝั่งดาราคนสวยแม่ลูกสองและฝั่งของนักธุรกิจสาวใจบุญคนนี้ครับจะออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงให้ชาวเน็ตได้เผือกกันต่ออีกหรือไม่